เจ้าคือผู้งามแต่บัดที่นี่
ปูเพิ่นนำมาบอกอีกเพิ่นย่านผู้ใดมีครูแล้วอย่าไปบายเด้อว่าซั่น
เพิ่นบ่ให้บายติ
จ้า
โอ้ยข่อยก็บ่มีครู
เจนุชเห็นไปไหนเจ้าน่ะ
เจ๊ตูเห็นแล้วข่อยก็บ่มีครูว่าซั่นบาทนี่
เจ๊ตัวบ่ทันเห็นเด้อเนี่ยตาเหลือนๆนั่นน่ะเดี๋ยวขึ้นไปบกขึ้นไป
แล้วอย่าเลี้ยวไปสูง
ต้นไม้พุ่น
นี่ยุคซื้อตาเจ้านี่
ซื้อหัวนี่แหม่
เจนุช
เห็นไป
สังเกตดูดี
ย่างเข้าไปอยู่ซื้อหัวเจ้าน่ะแงนขึ้น เห็นบ่บัดนี้
นั่นละเห็นไปกลมบุรุษด้วยน่ะ
โอ้เห็น เห็นแล้ว เจ้าเห็นแล้วบ่
เห็นยังเห็นยัง
เจ้าเห็นยังเห็นเลขไหมล่ะเห็นเลขแล้วเจ้าคือบ่ทันได้รูปเจ้าคือเห็นไว้
เห็นแล้วไหมฮะบ่ทันจับเห็นแล้วบาด
เจ้าเห็นเห็นแล้วไหมเจ้าเห็นตัวใดบัดนี้
เลขเจ็ดเด้อมาก่อน
เจ็ด
ๆอืม
อืมเจ็ดมาแล้วบัดนี้พี่น้อง
ยังบ่ทันได้รูปอยู่เห็นแล้ว
อืม
เจ็ดหยังล่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
นั่นแตก
ว่าท่านได้รูปมาแล้วเจ็ดหนึ่งพี่น้อง
หาได้เลยหาได้เลย
เนี่ย
เนี่ย
เด่นกระมูอยู่หั่น
เจ้าเบิ้งอยู่หันตี
เออ
เออเจ้าเบิ้ง
อ๋อแล้ว
เราเห็นอยู่นี่เอา
แต่ว่า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวนั้นน่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
เออ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
นั่น
นี่
โอ้เห็นอยู่หันบ่
บัวหนึ่งเจ็ดบักเมืองเกิ้งเลยพี่น้อง
ความเล่าอีหลี
เออเจ้ามองสูงขึ้นไปอีกบ้านนี่มองสูงขึ้นไป
มองสูงขึ้น
มองสูงขึ้นไปอีก
สูงขึ้นไป
โอ้อันนี้เห็น อันนี้เก้า
เก้า
เก้านั่นเห็นอีกแล้ว
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
จะเห็นสูงไรไหมล่ะมันสูงจะปีนต้นไม้น้ำคน
แค่นี้ละนี่เห็น
โอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแม่นความเราอีหลี
เอาแม่นผมเลยหรือตัวหันน่ะ
แต่เจ้าเจ้าไปถอยมาเบิ่งอีกด้วยเจ้าสิเห็นเป็นจังไดนี่มาเบิ่งในโทรศัพท์นี่นี่มันนี่สิบอก
เห็นแล้ว
บ่เราบ่ทันฮู้นี่แหม่เป็นหยังเพิ่นคือให้ผู้ยิ่งบาย
เจ้าสังเกตเห็นไป มันคืออีหยัง
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
เข้าใจแล้วบ่
เอารูปขอได้เด้อ
เอาเบิ่งทราบเห็นไป
อ้าวบาทนี่เอาแล้วคักแล้วเหมือนเด้อ
เบิ่งคักคักๆเบิ่งคักคักๆอืม
ก็รอมาอย่างนี้
นี่ว่าคักนี่นี่ตรงนี้เนี่ยเลข
อุดรูดอุดรูด
เจ้ารูปให้มันถือกมอง
นี่โอ้
เออนั่นละรูปให้มันถือกมอง
แต่ว่ากันเพิ่นว่าอยากให้ไปรวบเทิงๆเพิ่นคือแต่ซึกสิบ่เทิงบ่เจ้
เอาตรงนี้บ่
เพิ่นว่าเบิ่งไปปลายพุ่นน่ะ
มันบ่เทิง
บ่ถึงลงมา
มันบ่รู้บ่
รูปหันละ เอาก็รูปคือแท้
โอ้ย
รูปลงตัวละรูปรถ
เฮ็ดแห้งเด้อ
โอ้ขนลุกนี่ไง
นั่นขนชิงลุกแล้ว
เจดนุดลูกแล้วพี่น้อง
เอาสัมผัสได้แล้วบาด
สัมผัสได้โอ้ยขนลุก
เออเอาเจ้าคือรูป
โอ้ย
คอยรูปปานวัดหยัง
โอ้ยมันขนลุกมากเนาะ
คือแต่โนถนอมแต่เจนุช
โอ้ยของมา
เออน่ะลูกคือคือเนาะเจ้า
อ้าวบาทนี่นั่น
ขอเพิ่นเด้อเจ้
ปานหนึ่ง
ขอเพิ่น
เป็นหยังคือต้องให้แม่หมายรวบพี่น้องสังเกตดี
นั่นนั่นแม่นี่หลี
เจ๊นุชแล้วก็คน
เอาข่อยเห็นหนึ่งเจ็ดสามดิ
ใช่ใช่ใช่
แม่นบ่เจ๊
ใช่
เจนุชขนลุกแล้วพี่น้อง
หนึ่งแล้วก็เจ็ดแล้วก็สามใช่
อืมแม่นแม่น
หนึ่งเจ็ดสาม
เห็นอยู่ต้นไม้
เจ็ดสาม
แม่นแม่น
สามตัวเลย โอ้ยจะมันสามคักนี่สามคักนี่สามนี่ก็สามเลยนี่เนี่ยหนึ่งเจ็ดสามไม่ลี
ตัวใดก็ค่ะเจ๊
หนึ่งเจ็ดสาม
ของแห้งโอ้ยบ่ไปใส่ดอกอยู่สั่งมา
รูปมองเดียวมองเขารูปจะอยู่หมองเดียว
จะรูปขึ้นกันนะเจ๊
เจ้าอยากลูกคนไปฮอดหมองปลายสวนบ่หุ่น
มันขึ้นบ่ได้
นั่นนั่นคือนั่นได้บ่เหยียบหัน
บ่ได้บ่ได้
ฟ้าเห็นเลขแล้ว
ซ้ำนี่ล่ะได้เลขแล้ว
เลขแล้ว
เจ็ดสามน่ะ
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสามโอ้ยอันนี้ก็หนึ่งคือเก่าหนึ่งเจ็ดสามคือเก่าตัวน้อยๆก็ได้หนึ่งเจ็ดสามก็ตรงๆเลยเนี่ย
มันจังไดกันหนึ่งเจ็ดสามมันบ่ค่ะ
แมนได้สามเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามเนี่ย
หนึ่งเจ็ดสาม
ต้นไหนเจ้แม่ใหม่มารูปแม่นบ่
คนโสด
คนโสด
คนโสดคนโสด
ปูว่าอย่าว่าออกสามเจ็ดหนึ่งเด้อสั่น
ออกหยังก็ออกมาโหลด
แม่นนี่เนี่ยเห็นบ่
จ้า
หนึ่งเจ็ดสามคักๆเลยเนี่ยสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเนี่ย
คักๆ
สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ตรงๆเลยเนี่ย เห็นชัดด้วย
หนึ่งเจ็ดสามสิ
แมน
ต้นไม้ประหลาด
ว่าละคนลุก
อืม
อ่ะ
เจนุช
อ่ะได้แล้วเนาะ
สั่น
อืม
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้ก็เจ๊เว้าไม่กันน่ะ
หนึ่งเจ็ดสาม
เจ้าเห็นอยู่จักจุด
นี่เด้เนี่ยสองจุดแต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่ถ้าเลขสองตัวก็หนึ่งเจ็ดนี่ อันนี้ว่าในนี่สามตัวหนึ่งเจ็ดสาม
เออ
นี่หนึ่งเจ็ดสามเลยนี่
คือเลขหกตัวแต่ว่าตัวเดียวกันหมดแม่นบ่เจ๊
แม นตัวเดียวกันหมด
หนึ่งเจ็ดสามกลับภายในหันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น นี่สามเจ็ดหนึ่งคือเก่านี่หนึ่งเจ็ดสามกับสามเจ็ดหนึ่งคือเก่าแม่น
เจ้าอย่าเว้าดูปะเฮาไปแต่งของมานอนที่
วางสันว่า
เดี๋ยวสิไปฟังความฝันเจนุชน้ำปูไปอยู่หมอง
ไปเจนุชไปฝันไปฝันเจ้า
ไป บ้านนี่เห็นเลขแล้วนะครับอยู่
ได้เลขแล้ว
ต้นคูณทรัพย์
หนึ่งเจ็ดสาม
เอาพี่น้องขอว่าเลขกลุ่มตามหาทีเดียวรอรอเดียวมาแล้วได้พี่น้อง
ออกจากเลขพันปูอยู่ตัวหนึงปูได้สอง
อ่าพี่น้อง FC ครับ ตามเจ๊นุชไปอีกเฮ้าก็ได้
ไปตามต่อความฝันเจ๊นุชนะคะจะเห็น
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
หนึ่งเจ็ดสามเนาะค่ะ
ตัวเจ้าบ่ตีใส่สามตัวเลยบ่
บอกว่าตีสามตัวเอาแค่สองตัว
มีอยู่อาเจเรียกเจ้าแต่ตองวด
โอ้มีตองวดน้ำอยู่แม่นบ่
ว่างวดฝันบอกค่ะ
เออมันต้องหมดนี่ตัวเดียวเนี่ยนี่ตัวเดียว
อันนั้นฝันว่าจังไดเบาสู่ฟังได้บ่ค่ะเจ๊ชุดนี่
โอ้อันนี้เพิ่นมาหาแท้แล้วนี่ของแท้ได้มาหานี่
ของแท้นี่
เพิ่นจำมาเลย
ฝันว่าจังไดค่ะ
ผู้ชายมามื้อนั้นเป็นผีเลยละว่ายังไงเป็นโตเลยมาหาน่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
สากัน
ตอนเขาก้นเขาสาก
ว่าได้ฝัน
บ่ได้ฝันเห็นชัดๆเลย
อืม
เห็นอยู่หน้าต่าง
ลงกับตัวเลข
เห็นอยู่หน้าต่าง
อืม
ประมาณเที่ยงคืนน่ะล่ะ
อืม
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่เพิ่นพาม่านมันเปิดซ้ำนี่เนาะเปิดกว้างเนาะประมาณนี้ล่ะก็เลยนอนเล่นไปก็เลยว่าเอ้าผู้ใดคือมาไงยืนอยู่นี้แล้วยางอยู่มันแถวนี้ระวังที่ก็ได้เบิ่งผู้ชายยืนอยู่จักเครียดอีหยังศูนย์ให้เฮาแหมศูนย์ยืนศูนย์อยู่หน้าเพิ่นนี่แบบบ่นี่เลยหูเราว่าศูนย์เรา
อืม
ก็เลยว่าเอ้ยข่อยว่าเนาะอธิษฐานถ้าเจ้าสิให้โชคข่อยเลียเจ้าก็มาหาข่อยอีกเด้อซั่นก็มาอีหลี
อืม
มาในความฝันก่อนเด้บ่ได้เกิดจะเจอของจริงเลยก็มาอีหลี
สูง
เลยว่าโอ้
ไง
ย
ไงวะ
ผู้ใหญ่สูงดำเลยนะ
ว่ามันปูแปดศอกเลยติ
แปนเห็นชัดๆเลย อันนี้โอ้ของเกียเลย อันบ่เคยเห็นก็เห็นยังวะเห็นแล้วเสื้อแล้วว่ามีจิตวิญญาณนี่มีแน่นอน
คือเห็นเห็นสดสดๆร้อนๆบ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
บัดนี้เพิ่นให้ตัวใดบัดนี้
เฮาก็เลยเตียวตัวของเฮา650ตัวเก่าเฮา
ศูนย์ตัวเก่า
แม่น
พี่ขอเบิ่ง
นี่ล่ะเลยเจ้าของ
โชว์เบิ่งตองวดเจนุชเด้อพี่น้อง
ตัวเดียวนี่แค่นี้
โคโลเนี่ย
โปโลตัวเดียว
หันหันให้มันหลอกเด้อเจเด้อ
หกห้าศูนย์
บ้านเลขที่เท่าไหร่
หนึ่งสี่เก้า
อ๋อเพิ่นมาหาอยู่บ้าน
จ้า
ก็ได้เขียนบ้านเลขที่ลงไปน้ำ
แมน
กันแล้วก็กลับหัวหกห้าศูนย์เป็นเก้าห้าศูนย์น้ำจ้า
ใช่
อันนี้คือ
หันมาพี่น้องเจ๊หันหมุนมาเออ
เพิ่นมาหาอยู่บ้านก่อนบุญเขาสาก
แมน
แต่ว่าเห็นอยู่กกไม้นะหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสามไม่ใช่พวกใหม่
เขียนให้ น้ำแน่อะเติมไปนั่นเบิดพระเจ้าเขียน
ที่ได้อยู่แผ่นเดียว
เห็นอยู่ต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย
อืม
เจ็ดสาม
เดี๋ยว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 ก่อนไปบ่ายมีความรู้สึกจังเลย
คนเคียงลุก
เป็นลักษณะแปลกๆเนาะ
เป็นยังไง
แต่ว่าเรา
เขียนเลขอยู่ต้นไม้น้ำแน่
แต่เราก็คนลูกอีหลีดิ
เอาเลขอยู่ต้นไม้นำเนี่ย
คนสั้น สบลบไหมเดี๋ยวเห็นคนสั้นสบลบ
โอ้คนสั้นเลยอีนี่มันแบบแบบคือจังมัน
ที่บ่สบลบ
เออคือจังเออคือจังอีหยังดูดอะแหมดูดมือเข้าไปแหมคนเออมันแปลกเด้
คล้ายๆสัมผัสได้
แมนโอ้มันแปลกเลยดิ
ไข่ตัวจะบ่ลุกเข้าไปในต้นไม้เนาะ
มันเป็นลักษณะแปลกๆเนาะมันเป็นล่ำ
เขียนละไปละเลขกบบกเลขต้นไม้น่ะ
หนึ่งเจ็ดสามนั่นแหละ
คือตัวน้อยโอ้แดดก็ยังมันซองเลขเนาะจะมันเขา
ไปไปไปโฮม
ยับไปอีกจังหน่อย
ถอยถอยถอยไปเจนุชโจ้
บ้านมันอยู่โฮมแล้วเตี้ย
แคบหน้าจอเด้อครับเด้อเด็ดเหมือนกับย่าเจ้าแล้วเนาะเอากดเอาพี่น้องยับมายับมา
หนึ่งห้าหกหนึ่งเก้าห้าศูนย์หนึ่งสี่เก้า
เอาหยุดหยุดหยุดซื้อหนากล้องเขาหยุดเลยบ่ต้องหมุน
ไอ้ยะ
แม่มาไปอีกแล้วพี่น้อง
อืม
ใจเย็นๆ
เอาหนึ่งสองสามพี่น้องแคปหน้าจอย
หกห้าศูนย์
ไปหมุนไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำ
นี่ที่นั่น
จึ๊ก
อ้าวเห็นตัวเลขเลยเด้อพี่น้องบ้านนี้
เอาหยุดจึกอยู่นี่บาทนี่แคปหน้าจอพี่น้องบาทนี่
แนวทางจองวัดของเจนุชครับพี่น้อง FC หกห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์
อ่ะแล้วคือว่าที่มาฝันเมื่อคืนนี่เด้อค่ะ
ขอบคุณเจนุช
หกห้าศูนย์นะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ละตัวนี้ละตัวเดียวกันนี่ละ
อันเดียวกันหมดเลยเป็นบ่
อันนี้เลขแฟนฝรั่งก็ตั้งหาก
เอาเลขแฟนฝรั่งหมายความว่าจังไดเลขแฟนฝรั่ง
หมู่บนทรงมาคนเก่าแหละ
โอ้ย
สอดเด็ดเด้อสอดเด็ดเด้อ
สอดเด็ดสอดเด็ดเนาะ
เลขแฟนฝรั่ง
แม่นมีแค่นี้
ใส่เลขฝรั่งน่ะ
แฟนฝรั่งคนฝากมา
โอ้แฟนฝรั่งฝากมาอยู่ก่อนให้พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาแคปหน้าจอนะครับ
จ้ะ
แคปหน้าจอเลยเลข
เอาหมุนมาทางพี่หน่อย
นะครับ
มีเลขแฟนฝรั่ง
แม่น
เลขสูตรป่ะจ้า
นี่เป็นเลขสูตรเพิ่น
มันส่งมาให้เนาะ
จ้า
นี่เลขคือสี่หางเนาะครับ
จ้า
สองตัวมีมีหนึ่งหางบุ้ยสองสี่ตัวเดียวม่วงกงเลยเจ็ดแปดเก้าโอ้เลขพี่เลขน้อง
อ่ะขอบคุณเจนุชเนาะค่ะ
เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอ.